สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า โอ้ย มื้อนี้เสียงบ่ค่อยมี ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ นอนเดิกนะคะ มื้อนี้มาพบพ้อกับอ้อมคนอีสานอินกรีดอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้อ้อมก็สิได้หมกหน่อไม้เด้อค่ะ เพื่อนๆค่ะ อ้อมได้หมกหน่อไม้มาสู่พี่สู่น้องกินเด้อ เป็นหมกหน่อไม้ของต่างประเทศเนาะ <laughs> หมกอยู่ต่างประเทศนะคะ บ่มีใบตองนะคะเนาะ แต่เฮาก็หมกใส่ฟอยล์นะคะ ฟอยล์สีขาวๆนะคะ เฮาหมกได้เนาะค่ะเนาะ ก็สิมีผักก็บ่ค่อยมีหยังหลาย บ่ได้ลงไปข้างล่าง ก็สิมีผักกาดขาวนะคะเนาะ แล้วก็มีต้นหอมนะคะ แล้วก็มีแตง มีผักชีนะคะ หมกเห็ดอ้อมนี่ก็ใส่น้ำยานางเด้อค่ะเด้อ ใส่อยู่ค่ะ เพราะว่าอ้อมน่ะ ซื้อแบบมาจากร้านในเมืองนะคะเนาะ เขาก็สิมีหน่อไม้ แล้วเขาก็สิมีน้ำยานางแช่ไว้ในนี้นะคะ ส่งตรงมาจากเมืองไทยเฮาเลยค่ะ ก็สะดวกสบายสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ จากนั้นเฮาก็เอามาแปรรูป เฮาสิเฮ็ดแบบหมก แบบซุป แบบแกง แบบหยังก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ มา เฮามากินกันเลยค่ะ หิว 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 โอ้ย คิดถึงผักบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ผักบ้านเฮาแหม มากินกับหมกหน่อไม้ พวกผักหยังก็ ผักสัง ผักเม็ก แม่นบ่ แล้วก็ผักอีหยังเนาะ ผักต่างๆที่เอามากินกับแล้วมันแซ่บๆหั้นนะ มาค่ะ มาค่ะ หมกหน่อไม้ ใส่ข้าวเบือนำเด้อค่ะเด้อนี่ เอาแบบว่าให้มันคล้ายๆกับอยู่เมืองไทยเฮาโลด แต่ว่าขาดก็แต่ใบผักนางรักเนาะค่ะนะ บ่มี บ่มีค่ะตอนนี้ นี่ค่ะ มาแซ่บนำกันจ้า แซ่บ <laughs> ใส่น้ำปลาร้านัวๆนำเด้อค่ะ น้ำปลาร้าอ้อมเนี่ย บ่อืดนะคะ <laughs> เพราะว่าหยัง เพราะว่าอ้อมหมักปลาร้าเองค่ะ หมักปลาร้าเอง ก็เลยมีปลาร้ากินตลอดปีเลยนะคะ สิหมักไว้ปีต่อปีเลยค่ะ หมักถังใหญ่ๆเลยค่ะ สี่ห้าถังต่อปีนะคะ ปีนี้เฮากินของปีที่ผ่านมา ปีนี้เฮาก็เฮ็ดไว้อีก เอาไว้ได้กินปีต่อๆไป คันมีหยังติดปากก็บอกอ้อมแหน่เด้อค่ะเด้อ กูจะชี้ตาค่ะอันนั้น <laughs> กูจะแทงตาค่ะ เพื่อนๆได้หยังกินคะมื้อนี้ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ อากาศอึมครึมข้างนอก อากาศฝนสิตกนะคะมื้อนี้ เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าอ้อมน่ะลืมไปเอาผักกุยช่ายมากิน อยู่ในกระถางนอกบ้านพุ้นนะคะ บ่ได้ไปตัดมา แซ่บแซ่บพี่น้อง หมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้ <coughs> คันเป็นหน่อไม้สดแฮงสิแซ่บเนาะค่ะเนาะ มาต่อกันเด้อค่ะเด้อ <laughs> เมื่อกี้นี่ความจำเครื่องเต็มนะคะเพื่อนๆ โอ้ยเนาะ สิให้อัดคลิปแล้วซะก่อนจั่งเต็มก็บ่ได้เนาะ ความจำก็ได้ <laughs> มากินต่อค่ะ มา อ้อมก็เลยต้องเอาอีกเครื่องหนึ่งมาอัดต่อเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิว่า เอ้า คือขาดจุดปุดไปจั่งซั้น <laughs> เอาอีกเครื่องหนึ่งมาอัดต่อให้เสร็จค่ะ <laughs> ยังบ่ได้ขอบคุณเพื่อนๆ อยู่ อยู่ซื่อสิจบไปโลด มันก็สิจั่งใดบุเนาะ <laughs> ว่ามันนี่เนาะ แซ่บๆ เดี๋ยวกินคำนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อค่ะเด้อ จะไปทำงานอย่างอื่น กราบขอบพระคุณนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่ส่งมาให้อ้อมคนอีสานนะคะเนาะ อ้อมก็ดีใจแล้วก็มีกำลังใจที่จะทำงานทำคลิปต่อๆ ไปนะคะเนาะ <laughs> มื้อนี้อ้อมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด้อ เดี๋ยวเฮามาถามเบิ่งคลิปต่อๆ ไปเนาะ ว่าอ้อมสิพามากินหยังเนาะ หรือสิพาไปเที่ยวไส หรือสิไปเฮ็ดอิหยังเนาะค่ะเนาะ ช่องของอ้อมก็บ่ได้มีอิหยังตายโตนะคะเนาะ ก็คือแบบว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆ นะคะ ตามสถานการณ์ ตามมื้อตามเว็นนะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจทุกคนเลยเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ลาไปแล้ว ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ